มีหยังก็ใส่ไปค่ะให้มันแซ่บ อันแนวแซ่บนั่นล่ะค่ะใส่ลงไปโลดค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปาย ต้มยำไก่ในวันที่ฝนตกค่ะออกไปไสบ่ได้กะเฮ็ดต้มยำไก่กินง่ายๆเด้อค่ะ กับสถานการณ์โควิดณตอนนี้ค่ะก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยทุกคนเด้อค่ะ เรือหลายซะค่ะ ไปใส่มาใส่กับไปบ่ได้ ย้อนอีโควิด ก็เฮ็ดกินกันง่ายๆนี่แหละค่ะ เครื่องต้มยำก็บ่มีหยังหลายดอกค่ะข่าตะไคร้ใบมะกรูด รากผักชี พริกสด มะเขือเทศค่ะมีหยังก็ใส่ไปค่ะให้มันแซ่บ อันแนวแซ่บนั่นล่ะค่ะใส่ลงไปโลดค่ะ บ่ยุ่งยากค่ะ อยู่กับบ้านทำกินง่ายๆค่ะ แค่นี้ก็รู้แล้วเด้อค่ะ ผู้เขาลำบากก็เฮาก็มีหลายค่ะ ก็ซ้ำนี่ล่ะค่ะคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย ก็บ่ได้เฮ็ดวิธีการทำให้เบิ่งดอกค่ะ ก็สิมาเว้าสู่กันฟังซ้ำนี่ล่ะค่ะโอ้ยฟ้าฮ้อง ร้อนมาหลายวันไม่ตกมาตกวันนี้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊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 งให้นำเด้อค่ะ สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆน่ะนะค่ะ แต่ช่วงนี้ก็สิบ่ค่อยมีคลิปไปเที่ยวหรอกค่ะ คลิปกินคลิปเที่ยวก็สิบ่ค่อยมีค่ะ ต้องท่าโควิดหายพุ่นล่ะค่ะ ก็เลยบ่ค่อยได้ลงคลิปก็พากันเบิ่งคลิปเก่าๆกันเด้อค่ะ ค่ะก็ลาซ้ำนี่ล่ะค่ะบ๊ายบายค่ะ